สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ MFLF Happening อี พี สิบหก นะคะ เป็นเรื่องของเศษผ้าค่ะ วันนี้ก็นี่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยตอนนี้ เศษผ้าเยอะมาก ทีนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่กับพี่ปิ๊กนะคะ จากเอ่อหน่วยงานออกแบบนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก
สวัสดีค่ะ
หนึ่งได้ข่าวมาว่าหน่วยงานพี่ปิ๊กเนี่ยประสบปัญหาเนื่องจากเราเป็นทีมออกแบบเนาะต้องออกแบบตัวอย่างผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วทีนี้เราเหลือเศษผ้าเยอะมากเลย หรือแม้แต่กระทั่งตัวชิ้นงานจากผ้าผืนใหญ่ที่เราเอาไปทำผลิตภัณฑ์อะเราก็เหลือเศษผ้าเยอะมาก พี่ปิ๊กประสบปัญหานี้มาจากอะไรคะพี่ปิ๊ก
การทำเสื้อผ้านี้มันจะต้องตัดก่อน แล้วทีนี้เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าจะไม่ให้เหลือเศษเลย แต่มันสามารถที่จะแบบให้มันเหลือน้อยที่สุดได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเห็นบอกว่าตอนนี้พี่ปิ๊กอะมีวิธีในการที่จะจัดการกับเศษผ้าวิธีนั้นคืออะไรคะพี่ปิ๊ก
อ่า จะ อ๋อ วิธีนั้นก็คือพี่ปิ๊กก็เลยคิดขึ้นมาว่าน่าจะทำ อ่า พวก mini marker ก็คือเหมือนกับเป็นต้นแบบให้คนตัด
อ่า
สามารถดูได้อย่างเงี้ยค่ะ วางแบบให้เขาก่อนที่เป็นแบบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไอเดียนี้ก็คือได้จากประสบการณ์ที่ตัวเองอ่ะ อ่า ได้ทำจากที่อื่นๆมา คือด้วยประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะยาวนานมากในการทำเสื้อผ้านะคะ
อ่า
ก็เลยก็เลยเอาความคิดนี้มา ถ้าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆเลยเนี่ย เขาจะใช้แบบโปรแกรม โปรแกรมซึ่งมีค่อน เอ่อ ราคาค่อนข้างสูงมากในการทำ
อ่า
อ่า ทีนี้ทางเราชิ้นงานเราอ่ะไม่ได้ผลิตจำนวนมากๆขนาดนั้น
อ่า
นะคะ ก็เลยเป็นว่าเราอ่ะหาวิธีทำคล้ายๆของเขานะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาดัดแปลงเอาอย่างเงี้ยค่ะ ใช้มือวาดเอาทำ
ค่ะ
mini mark แล้วก็ถ้าใช้พวก Illust ได้ก็
อ๋อก็มีการใช้โปรแกรมเข้ามาช่วยทำเหมือนกัน
ค่ะโปรแกรมแต่เป็นโปรแกรม Illust ที่เราใช้ออกแบบอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อโอเคค่ะ
อ่า
แล้วอย่างนี้คือพี่ปิ๊กคิดคนเดียวเลยเหรอคะก็คือได้ไอเดียนี้คิดคนเดียวเลย
ไม่ได้คิดคนเดียวค่ะ คือเอาเรื่องเนี่ยไปปรึกษากับผู้ใหญ่ เช่นอาจารย์กฤษแล้วก็คุณหนูโสภิตอะค่ะ
อ่าก็เรียกได้ว่าทีมพี่ปิ๊กเองก็มีการช่วยกันคิดในทีมก่อนก่อนที่จะนำไปเสนอหัวหน้างานนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังหัวหน้างานว่าหัวหน้างานเขามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงค่ะ
แผนกเราค่อนข้างเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นของแบบพนักงานในทีมสมมุติว่าถ้าอะไรที่เหมือนเป็นสิ่งใหม่เราลองเริ่มทำดูก่อนว่ามัน work ไม่ work อะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆแบบปรับปรุงพัฒนากันไปช่วยกันดูตรวจสอบอะไรเงี้ยค่ะค่ะเนื่องจากสองคนเนี้มีประสบการณ์ทางการที่ทำงานกับโรงงานเป็นเหมือน mass production ใหญ่ๆมาแล้วเขาจะมีประสบการณ์ด้านการแบบวาง mark มาอยู่แล้วแต่อันนั้นเป็นในระบบโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งมันจะใช้ ระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ เหมือนทางเราอ่ะอาจจะไม่มีตรงจุดนั้นแต่ว่าทีนี้เรานำมาประยุกต์ใช้ก็ เป็นเป็นสิ่งใหม่ๆที่เหมือนเอามาเริ่มทำกันทีเนี้ยอย่างของเราอย่างเงี้ย การวาง mark เนี่ยเอามาทำเป็น mini marker ซึ่งมันจะสามารถประหยัด ต้นทุนการผลิตระยะเวลาของคน ตัดผ้าหรือว่าการใช้แรงงานอะไรพวกนี้ก็คือจะลดเหมือนใช้ประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรที่เรามีค่ะซึ่งอันนี้ก็ลดต้นทุนได้คือถ้าทำเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ลดไปได้เยอะแล้วก็เป็นการแบบบริหารจัดการสต็อกที่ดีอย่างผ้าเนี่ยก็จะ แทบจะไม่เหลือเศษเลยสมมุติว่า ถ้าวาง mark เนี่ยเราสามารถวางไปคู่กันสองตัวแทนที่จะเป็นวางตัวเดียวเพื่อจะให้ได้แบบใช้ประโยชน์สูงสุดอะค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าไอเดียที่บางไอเดียคิดออกมาแล้วถ้าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ มีการตอบสนองยังไงกับไอเดียบ้าง
ค่ะ อ่าเหมือนบางทีก็เอาเก็บเก็บมาเป็นโอเคอันไหนที่มันไม่ work จริงๆหรืออะไรก็พักไว้ก่อนแล้วอ่ามันอาจจะกลับเข้ามาในรูปแบบอื่นหรืออะไรแล้วเราก็ค่อยๆเหมือนช่วยช่วยกันดูช่วยกันคิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่าจริงๆแล้วเหมือนทุกคนมาจากอ่าหลากหลายมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันสายงานหรือว่าอ่าบริษัทที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาก็มันมีข้อดีที่เหมือนแต่ละคนได้มามันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับแบบองค์กรเราได้ซึ่งโอเคบางอย่างมันก็อาจจะ work บางอย่างไม่ work ก็ไม่เป็นไรก็ได้ลองอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเราฟังคุณหนูโสภิตพูดในระดับหัวหน้างานไปแล้วนะคะ ทีนี้พอเราได้ไอเดียแล้วอะพี่ปิ๊กจัดการยังไงกับไอเดียต่อคะค่ะ
ก็คือเริ่มทำจัดทำ mini mark ทั้งในส่วนของกทมแล้วก็ฝั่งของโรงงานนะคะ
อ่าใช้ทั้งสองฝั่งเลย
แล้วก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของทีมออกแบบค่ะ
อ่าได้ข่าวว่าไอ้นวัตกรรมตัวเนี้ยได้รางวัลด้วยจากโครงการอะไรคะพี่ปิ๊ก
โครงการมีดีของ เค แอล ซี เนาะ
อ่าที่เรามีการจัดประกวดเอ่อนวัตกรรมปล่อยของของพนักงานภายในพี่ปิ๊กก็ได้รับรางวัลมาด้วย
ค่ะ ใช่ได้ได้รับรางวัลด้วยค่ะ
การใช้งานของ mini marker นี่เป็นยังไงคะพี่ อ่าเราจะได้เป็นตัวเป็นเป็นเป็นตัวอันนี้มาแล้วนะคะ
อันนี้เขาเรียก mini marker นะคะ อ่าได้ตัวนี้มาแล้วก็คือคนตัดเนี่ยเขาจะดูก่อนว่าอ่าผ้าตัวนี้จะต้องวางยังไงวางตามนี้เลยค่ะ
อ่า
อันดับแรกแล้วก็อ่านอ่านรายละเอียดว่าให้ควรระวังตรงไหนบ้าง เพราะว่าผ้าบางผ้านี่มันมีลายค่อนข้างจะยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามาอ่านดูเขาก็เข้าใจ ในส่วนองค์ประกอบของการตัดนะคะก็จะมีในส่วนของ pattern อันนี้เขาเรียก pattern นะคะแบบที่เรา ทำมาเพื่อที่จะทำเป็นตัวย่อเป็น mini marker
อ๋อ ใน ในส่วนประกอบที่ทำ mini marker ก็คือเราจะมีเป็น อ่า ตัวกระดาษที่ออกมาว่าแบบต้องวางสัดส่วนเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหลักคือ pattern ที่เราจะต้องวางตัด
อ่า pattern ที่ตัดตามขนาดของ mini marker แล้ว
ค่ะ
เราจะมาดูว่าพี่ปิ๊กพูดจริงหรือเปล่าว่าเพื่อนร่วมงาน ที่เราจะต้องส่งต่อให้เขาทำงานกันง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ให้พี่ให้แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิลาสินีหมู่แลค่ะ
อ่าทำงานในส่วน อ่า ในการตัดเย็บใช่ไหมคะ
ตัวอย่าง
อ่า ตัดตัวอย่าง อันนี้เราเรียกง่ายๆว่าพี่จอยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ
อันดับแรกหนูก็จะรับงานจากหัวหน้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี marker ให้หนูดูค่ะ การตัดยังไงวางยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี pattern ส่วนไหนบ้างที่หนูจะต้องตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
อ่า
หนูก็จะมาวางตัดใช่
อันนี้คือเราวางยังไงก็ได้เหรอคะ วาง
ไม่ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ต้องดูเกณฑ์ผ้าที่เขามีลูกศรให้หนูค่ะ มันจะมีหน้าผ้าให้หนูวางเกณฑ์เขาจะมีเกณฑ์ให้หนูดูค่ะ
อ่าก็คือมีลูกศรในการวางว่าต้องวางทางไหนของผ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราลอง อันนี้คือ แพทเทิร์นที่ได้นี่คือเป็นของ
กระเป๋า
กระเป๋าอันนี้
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองให้พี่จอยนะคะ ลองสาธิตในการที่จะแบบตัดวางแล้วตัดให้เราดูว่าไอ้ที่บอกว่าเศษผ้าเหลือน้อยเนี่ย เหลือน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราลองให้พี่จอยทำให้ดูเลยค่ะ
ขีดดูเลยค่ะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงเนี้ยมันจะวางอีกชิ้นหนึ่งไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องเหลือเศษ หนูก็จะซอยเก็บไว้ไปทำอย่างอื่นค่ะ แล้วหนูก็จะตัดตาม pattern นี้เลยค่ะ ขีดตามแล้วก็ นี่เลย
อ่า พี่ พี่จอยก็จะเทียบผ้าให้ได้ใกล้ชิดขอบมากที่สุด แล้วก็รู้ว่า
ใช่
เอ่อ หน้าผ้าเนี่ยจะวางได้กี่ชิ้นไปเลยโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ นี่เลย
อันนี้ขอถามในระหว่างที่พี่จอยขีดภาพด้วย อันนี้มันช่วยทำ ทำให้พี่จอยทำงานเร็วขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำงานเร็วขึ้น แล้วก็มีลายผ้าที่มันตรงกับที่เขาจะเป็นกระเป๋าจับลายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ลดความผิดพลาดในการแบบที่จะเย็บผ้าออกมาผิดชิ้นได้ด้วยโอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
้
มัน มันจะมีเกณฑ์ผ้าให้หนูดูว่าลาย ลายต้องตรงกันอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้หนูทำงานง่ายขึ้น
อ๋อ ง่ายขึ้น เร็วขึ้นด้วย โอ้ อันนี้เสียงจากคนทำงานจริงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองตัดเลย
หนูก็จะเอานี้ออกแล้วก็ตัดตามที่หนูว่าเลยค่ะ
จากเดิมที่เราต้องมาเสียเวลาว่า เอ๊ะ หน้าผ้าเราต้องวางทางไหน หรือว่าแบบเราก็ต้องมาเสียเวลาทาบอีกว่ามันต้องวางได้กี่ชิ้นนะ อันนี้คือพอมีตัว mini marker เราก็รู้แล้วว่าน่าจะประมาณวางได้สี่ชิ้นแน่ๆแหละแต่ถ้าวางไม่ได้จริงๆ
ใช่
หรืออะไรเงี้ย ก็สามารถแจ้งกลับไปได้ว่า เออ หน้าผ้ากับตัวนี้มันไม่ตรงกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันจะได้แจ้งหัวหน้าแล้วก็ปรับใหม่ได้ตลอด
อ๋อ ก็ อืม ยังไปลดขั้นตอนในการที่จะปรับ
ใช่
หรือว่าการแบบว่าผิดรูปแบบได้อีกด้วย อย่างงี้ถ้าหนึ่งแบบว่า เอ๊ะ ตกงานจากพิธีกร ก็คือมาขอให้พี่จอยสอนตัดผ้าก็ทำได้เลย
ใช่ ทำได้เลยค่ะ
<chuckles> มาแย่งงานพี่จอยแล้ว อย่างงี้นะ <chuckles> อา เดิมก่อนที่จะมีตัวเนี้ย เอ่อ พี่จอยรู้จัก แพตเทิร์น หรือการวาง แพตเทิร์น อยู่แล้วไหมคะ?
มันไม่รู้ว่ามันวางแล้วเหลือเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้ว่ามี แพตเทิร์น ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าต้องวางยังไงให้มันเหลือเศษผ้าน้อยที่สุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ก็สิ่งที่พี่จอยมีก็คือทักษะการตัด แต่ว่าการที่จะวาง
ใช่ค่ะ
แพตเทิร์น อะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้มีความรู้ แต่ตัวนี้ก็คือช่วยพี่จอยได้เลย
ค่ะ ช่วยช่วย ตัดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้ สี่ ชิ้น แล้วก็จะส่งต่อให้คนเย็บได้เลยค่ะ
ตัว Mini Marker แล้วก็มันไปแก้ไขปัญหาเศษผ้ายังไงคะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือแก้ไขด้วยการที่ว่าให้เขาทำงานง่ายขึ้นนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันดับแรกละ
อาอันดับแรกทำงานง่ายขึ้น
ค่ะ
ลด process ลง
อันอันดับสองก็คือลดต้นทุนในการผลิต ก็คือลดต้นทุนในเรื่องของผ้านะคะ เพราะว่าวัตถุดิบหลักๆของงานเสื้อผ้าเนี่ยก็คือผ้าเนาะ
อา เรียกว่าได้ลดต้นทุนกันเลยทีเดียว
อ่า ลดต้นทุนได้ยังไงก็คือหมายความว่าเราพยายามให้เหลือเศษน้อยที่สุดแล้วก็เอาเศษนั้นน่ะไปใช้อย่างอื่นได้ต่อ
อา ค่ะ
เพราะเราจะรู้ขนาดกว้างคูณยาว มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบค่ะ
ที่เขาเหลือมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเอาเศษเนี่ยมาอบรมสอนพนักงานในโรงงาน ให้ upskill ขึ้น คือเหมือนกับจากระดับที่เขาแบบเย็บพวกผลิตภัณฑ์ พวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมาฝึกมาอบรมแล้วก็กระโดดไปเย็บเสื้อผ้าได้อย่างเงี้ยค่ะคือ
อ๋อเป็นเอ่ออุปกรณ์วัสดุในการที่มาทดลองฝึกเย็บได้เลย
upskill สูงขึ้น ค่ะก็คือเอาผ้าเนี่ยผ้าเนี่ยผ้าที่ที่เราเก็บไว้เนี่ย
เพราะว่าเป็นผ้าจริงเลยโอเค
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของชาวบ้านที่มาอบรมที่เราแบบสอนชาวบ้านก็ใช้เศษผ้าเป็นส่วนใหญ่เลย เกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อา นอกจากทำผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย เรายังมีในส่วนของงานพัฒนา ก็คือไปพัฒนางานฝีมือให้กับชาวบ้าน เพื่อส่งเสริมให้เขามีรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช
โอ้โฮ
่
เรียกว่าได้ประโยชน์ นี่เราได้ประโยชน์กันไปเยอะมากเลยนะคะก็คือให้เพื่อนร่วมงานทำงานง่ายขึ้น
ค่ะ
หรือคนที่ทำงานต่อทำงานง่ายขึ้นอันที่
ค่ะ
สอง ก็คือลดต้นทุน
ค่ะ ลดต้นทุน
นะคะ อันที่ สาม ก็คือสามารถนำไปเอ่อ
ไปสู่ให้ชาวบ้านมีรายได้
ให้พนักงานเราเองได้ up skill แล้วก็ส่งเสริมงานให้กับชาวบ้านด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ตัวนี้ก็คือ เอ่อ เป็นผลงานของชาวบ้านที่เราฝึกอบรม ก็คืออันนี้ใช้จากเศษผ้านะคะ เป็นผลงานของชาวบ้านที่มาอบรมอะค่ะ
อ๋อ จากที่เราพูดไปข้างต้นแล้วว่า เรามีการ
ใช่ ใช่
อบรมชาวบ้านให้แบบว่ามีทักษะในการเย็บ อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของเขา
ใช่ แล้วก็ณปัจจุบันชาวบ้านที่มาอบรมรุ่นเก่าๆอ่ะ
ที่
เขาก็มีรายได้เสริมแล้วค่ะ
อ๋อ ในการผ ผลิต เอ่อ สินค้าออกมาด้วยตัวเองจากเศษผ้าแล้วอันนี้ล่ะคะ
ใช่ ผลิตสินค้า
เป็นดอกยุบยับ ๆ เลยพี่ปิ๊ก
งาน งานหัด หัดเย็บจากชาวบ้านเหมือนกัน
อ๋อ หัดเย็บจากชาวบ้าน ก็คือเอาเศษผ้าของเรานี่แหละไปให้เขาอ๋อ
ใช่
นี่เลย หลายคนจะสังเกตให้อ่าเศษผ้าเล็กๆก็คือเอามาทำอย่างนี้เลย
อาเศษผ้าเล็กๆเนี่ยมันทำได้หมดเลยค่ะกว้างคูณยาวเล็กๆอย่างเงี้ย
จากอันนี้นะคะ จากอันนี้กลายเป็นดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ล่ะคะ สีสันสดใส
อ๋อ ส่วนอันนี้อ่ะเป็น เอ่อ ทำมาจากเศษผ้าเหมือนกันเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ
อ๋อจาก จากตัวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
เอ่อ เป็นงานขายที่แบบเพิ่มมูลค่า
อ๋อ อันนี้ขายใน อ่า ร้านค้าไลฟ์สไตล์ของเราด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ ก็เรียกได้ว่า เอ่อ ไม่สูญเปล่าไปเลยกับเศษผ้าของเรานะคะ พอได้มีการจัดการอย่างเป็นระบบแล้วจากที่บอกว่าเหลือเยอะไม่รู้จะไปทำอะไร พอได้ ได้จัดการอย่างเป็นระบบ เรามีนวัตกรรมเข้ามาใช้งานก็คือสามารถออกแบบมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราไปดูมาแล้วนะคะ เรื่องเศษผ้าทำ mini marker ตาม ตอนนี้อยู่ในช่วง Happening ชวนทำค่ะ Happening ชวนทำวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่ๆ ผู้ที่มีฝีมือทางด้านการตัดเย็บในมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงของเราเนี่ยค่ะ มีประสบการณ์เชี่ยวชาญกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราอยู่กับพี่ๆสามคนนะคะ เราอยู่กับอยู่กับพี่อะไรนะคะ
พี่น้อยค่ะ
จาก
ตัดเย็บผ้า
ค่ะ ประสบการณ์การทำงานมากี่ปีแล้วคะพี่น้อย
สิบห้าปีแล้วค่ะ
อ่าผู้ท้าชิงของเราคนแรกนะคะ พี่น้อยนะคะอ่าอายุการทำงาน สิบห้า ปีเลยค่ะ มาคนที่สองนะคะ อันนี้พี่อะไรนะคะ
ตาลค่ะ
พี่ตาลค่ะ จากแผนกตัดเย็บใช่ไหมคะประสบการณ์การทำงานกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ แปดปีกว่าแล้ว
แปด ปีนะคะ คนที่สองอันนี้วัยละอ่อนลงมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝีมือกัน คนที่สามนะคะ อันนี้พี่อะไรนะคะ
หนิงค่ะ
พี่หนิงค่ะ จากตัดเย็บอายุการทำงานแผนกตัดเย็บกี่ปีแล้วคะ
สิบปีค่ะ
สิบ ปีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้ สิบห้า นาทีนะคะ ให้พี่ๆนะคะ ประดิษฐ์ของจากเศษผ้าอันนี้นะคะ ออกมาเป็นชิ้นงานค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพี่ๆทำกันเลยค่ะ พี่น้อยคะ พี่น้อยกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำดอกไม้
เป็นดอกอะไรคะ
ดอกไม้ผ้าเศษผ้า
ทำไมพี่น้อยถึงทำเป็นดอกไม้อะคะ
มาแต่งกระเป๋าค่ะ
อ่า พี่น้อยจะเอามาแต่งกระเป๋านะคะ เราไปคนที่สองกันเลยค่ะ พี่ตาลทำอะไรคะ
ทำดอกฟินค่ะ
อ่า พี่ตาลทำเป็นดอกฟิน เอาไปทำอะไรอีกเช่นกัน
เอาไปติดกระเป๋า
อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าพี่ตาลกับป้าน้อยจะตกแต่งออกมาเหมือนกันหรือเปล่านะคะ คนสุดท้ายของเราค่ะ พี่หนิงค่ะ พี่หนิงทำอะไรคะ
เป็นสายรัดทิวลิปค่ะ
อ่า เป็นสายรัดทิวลิป เดี๋ยวเราดูว่าแตกต่างกับ เอ่อ ทั้งของพี่น้อยแล้วก็พี่ตาลยังไงนะคะ เร็วมาก ห้า นาทีป้าน้อยได้หนึ่งดอก โอ้โห ดูจากความเชี่ยวชาญของพี่หนิงที่มีการแบบผูกได้ เย็บเข้าไปแล้วก็ผูกได้ นี่พี่หนิงมีการแบบเหลือกตาไปมองพี่ตาด้วยของเธอถึงไหนแล้วนะ <laughs> แต่ในขณะที่ตามองไปทางอื่นก็ด้วยทักษะความเชี่ยวชาญในการเย็บนะพี่ปิ๊กดู
เข็มเข็มไม่ที่มือ
เข็มไม่ที่มือเลย ตกแต่งได้เต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปให้แบบเพื่อนๆร่วมงานเราโหวตสักนิดนึง รวดเร็วเพิ่มมูลค่าขึ้นมาจากกระเป๋าผ้าธรรมดานะคะ เพื่อนๆจะได้มาโหวตกัน ขอพี่ตาลเอาผลงานมาโชว์ด้านหน้าหน่อยค่ะสามดอก โอ้เร็วมาก
อาจารย์จะเอาติดกับ
ยังมีเวลาเหลืออยู่อีกเกือบสิบนาทีเลยค่ะป้าน้อย
น้อยทำ
ค่ะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอทุกคนวางมือได้แล้วนะคะ โอเค ทุกคนได้ผลงานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆ แผนกตัดเย็บ แล้วก็พี่ๆ ในโรงทอเราเนี่ยนะคะ ช่วยกันตัดสิน เราจะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ เสียงนะคะ ลองมาดูว่าสามใบนี้พี่ๆเขาชอบผลงานใบไหนมากที่สุด เดี๋ยวเราไปดูผลโหวตกันค่ะ พี่ๆน้องๆเราก็ได้มาโหวตแล้วนะคะ ผลงานที่ได้รับความถูกตาต้องใจก็เป็นเบอร์สองนะคะ ก็คือของป้าน้อยนั่นเอง ก็คือว่าไม่ได้เลยกับประสบการณ์ที่สั่งสมมาก็เรียกได้ว่าเฉียดฉิวไปตนใจพี่ๆพนักงานของเราไปทั้ง ยี่สิบ ท่านนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เรามีเป็นของรางวัลนะคะ ชุดกล่องข้าวนะคะ ให้ป้าน้อยได้เอาไปใส่ข้าวทานตอนกลางวันนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทั้งสามคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็พาไปดูแล้วนะคะ ว่าเศษผ้าเราไม่ได้ทิ้งโดยเปล่าประโยชน์นะคะ รวมถึงยังบอกเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมของแผนกออกแบบอีกนะคะ พูดถึงนวัตกรรมก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราจะมีโครงการมีดีปีที่สองนะคะ เป็นพื้นที่โชว์ของของชาวมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงของเรานะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึงวันที่ สาม พฤษภาคมนะคะ ติดต่อได้ที่น้องพิมพ์ เค แอล ซี ค่ะ ข้อมูลอยู่ด้านข้างนี้แล้วค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้ Happening ก็ลาไปก่อนนะคะที่ อี พี สิบหก อี พี หน้าเราจะพาไปดูอะไร หรือเพื่อนๆอยากรู้อะไรก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ